และพวกผู้ใหญ่ของพวกยิวก็ได้ทำการก่อสร้างให้ก้าวหน้าไปตามการเผยพระวจนะของฮักไกผู้เผยพระวจนะและเสคาริยาบุตรอิดโด พวกเขาสร้างเสร็จตามพระบัญชาแห่งพระเจ้าของอิสราเอล ตามกฤษฎีกาของไซรัสและดาริอัสและอาธาเซอร์ซิล กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย พี่น้องพระวจนะตอนนี้นะคะหรือจะพูดอีกแบบหนึ่งที่เข้าใจได้ง่ายก็คือ ดังนั้นพวกผู้ปกครองของพวกชาวยิวก็ยังคงสร้างต่อไปและเจริญรุ่งเรืองภายใต้การเทศนาของฮักไกแล้วก็ผู้เผยพระวจนะเซคาริยานะคะ พี่น้องเราจะสังเกตเห็นว่าผู้เผยพระวจนะสองคนนี้คือฮักไกกับเซคาริยาเนี่ย ได้นำพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแก่ พวกคนเหล่านี้ที่ก่อสร้างนะคะที่ก่อสร้างทำให้การก่อสร้างเหล่านี้เสร็จไปอย่างรวดเร็ว แล้วผลที่ตามมานะจากการที่ได้รับฟังพระวจนะและการเผยพระวจนะนะคะก็คือทำให้ประชาชนเนี่ยมีความฮึกเหิมได้รับการหนุนใจ พวกเขาก็เติบโตขึ้นแล้วก็มีกำลังนะคะแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีกำลังมีความชูใจทุกอย่าง แล้วก็งานของพระเจ้าก็สำเร็จได้นะคะโดยพระวจนะของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่ อัศจรรย์ของพระวจนะของพระเจ้านะคะพระวจนะของพระเจ้าจะบอกที่ที่เราควรจะอยู่ แล้วก็ความสำคัญของฤทธิ์อำนาจนะคะในของพระคำที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา มันไม่สำคัญว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า หรือเรากำลัง ทำธุรกิจ หรือเราเป็นนักเรียนนะคะซึ่งไม่ว่าอาชีพไหนจุดไหนก็ตามในชีวิตของเรา เมื่อเรามีพระเจ้า พี่น้องพระวจนะคืออาหารนะคะพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธิ์เดชที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แล้วก็รักษาความเชื่อของเราไว้นะคะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นสำหรับเราทุกคนที่เราจะต้องใคร่ครวญแล้วก็เรียนรู้จักนะคะพระวจนะธรรมคำของพระเจ้าจะหนุนใจชูใจเรา และเป็นฤทธิ์เดชที่สามารถให้เราทำสิ่งสารพัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใคร่ครวญในพระวจนะของพระเจ้า แล้วพระคำนี้มันจะย้อนกลับมาหนุนใจเรานะในเวลาที่เราต้องการ พระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่เราขาดไม่ได้ ไม่มีใครที่ไม่ต้องการพระคำของพระเจ้า แต่ทุกคนจำเป็นต้องได้รับพระคำของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเรานะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทดแทนสิ่งนี้ได้ อาหารเนี่ยเรายังกินอาหารเสริมได้ทดแทนอาหารหลัก แต่ อาหารฝ่ายวิญญาณไม่มีอะไรที่จะทดแทนได้ แล้วอาหารฝ่ายวิญญาณกินเข้าไปให้เต็มที่พี่น้องมันจะไม่มีคำว่าอ้วนนะคะเราไม่จำเป็นต้องไดเอทไม่จำเป็นต้องลดอาหารฝ่ายวิญญาณ เราลดอาหารฝ่ายร่างกายได้เพื่อที่เราจะไม่มีโรคภัยนะคะแต่ว่าเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณมากๆ เพื่อป้องกันโรคภัยให้กับเรานะคะ ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ข้อ2นะคะบอกว่า ท่านที่รักข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขความเจริญทุกอย่างดังที่จิตใจของท่านกำลังเจริญอยู่นั้นนะคะหมายความว่า ร่างกายสุขภาพความเจริญรุ่งเรืองทางกายขึ้นอยู่กับความเจริญด้านจิตใจของเรานะคะแล้ว ความเจริญด้านจิตใจได้มาจากไหนก็คือได้มาจากพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะทำให้จิตใจจิตวิญญาณของเราแข็งแรงได้นอกจากพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้ามันจำเป็นสำหรับเราทุกคนเพื่อให้จิตวิญญาณของเราแข็งแรงเมื่อจิตวิญญาณของเราแข็งแรงมีความสุขพี่น้องมันจะถ่ายทอดออกมาจากภายนอกนะจากภายในออกมาภายนอกทุกสิ่งภายนอกของเราดีเมื่อจิตใจของเราดีสุขภาพกายของเราก็ดีด้วยนะคะมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกันพี่น้องสังเกตว่า คนไหนที่หน้าบูดหน้าบึ้งอยู่ตลอดคนไหนที่มันขาดสันติสุขมีใจที่ขมขื่นมี ความกังวลใจตลอดเวลาพวกนี้จะเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะความดันโลหิตสูง ไขมันเบาหวานไขมันในเส้นเลือดทุกอย่างนะคะหรือโรคของความเครียดการนอนไม่หลับสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามันมาจากจิตใจของเขาที่มันไม่มีสันติสุขนะคะแต่พระวจนะของพระเจ้าทำให้เรามีสันติสุขแล้วก็ฟื้นกำลังของเราด้วยนะเวลาที่เราเหนื่อยเวลาที่เราท้อใจ เวลาที่เรามีปัญหาภายนอกเมื่อเราได้รับพระวจนะของพระเจ้ามันจะทำให้จิตวิญญาณของเราเข้มแข็งขึ้นมันจะเข้ามาแทนที่ความกังวลนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากมีความรุ่งเรืองภายนอก อย่าใช้กำลังทั้งหมดในการวิ่งแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายนอกพี่น้องให้เรากลับมาในจุดเริ่มต้นกลับมานั่งสงบใช้เวลากับพระเจ้าใช้เวลาอ่านพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องสังเกตสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับตัวข้าพเจ้าช่วงไหนที่ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านพระวจนะนะคะการงานแล้วก็จิตวิญญาณจะถูกรบกวน แต่เมื่อไหร่ที่กลับมาแล้วก็อ่านใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าการงานดีขึ้นจิตวิญญาณดีขึ้นนะคะมันง่ายๆอย่างนี้เลยมันสามารถทดสอบได้อย่างง่ายมากเพราะนั้นถ้าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเรามีความกังวลเรามีอะไรบางอย่างพี่น้องใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าให้มากขึ้นนะไม่ใช่ว่าอ่านผ่านนะแต่ว่าอ่านแล้วใคร่ครวญนะคะให้มันซึมเข้ามาในจิตวิญญาณของเรานะคะให้พระวจนะนั้นเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราในแต่ละวันให้พระวจนะของพระเจ้านั้นมาก่อนในแต่ละวันเราควรมีพระวจนะที่เราใคร่ครวญตลอดทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้น นะคะ ในแต่ละวันเมื่อเราตื่นขึ้นมาพี่น้องเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวหรือเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เรายกมาข้อหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นข้อที่เราจะใคร่ครวญตลอดทั้งวันนะคะพี่น้องฝึกทำสิ่งนี้แล้วพี่น้องจะสังเกตเห็นความเติบโตในฝ่ายวิญญาณของเรา ในความคิดของเราก็จะเปลี่ยนไป ความกังวลของเราจะน้อยลง ความกลัวของเราก็จะน้อยลง แต่พระวจนะของพระเจ้าจะนำสันติสุขมาให้กับเรานะคะแล้วทุกอย่างที่เราทำก็สำเร็จเหมือนที่พระเจ้าสั่งโยชูวาว่าจงใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า แล้วทุกสิ่งที่ท่านทำนั้นก็จะสำเร็จนะเกิดผลดีทุกอย่างนะอันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆเลย ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในทุกด้านนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ